เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ฟังนะครับสายของคุณบอยนะครับบอยใบไม้ทั้งสองคนเลยนะฮะและสำหรับช่วงนี้นะครับบอยเนี่ยปัจจุบันนี้อายุ37ปีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนึ่งนะฮะแถวย่านบางกรวยเหตุการณ์นี้ผ่านมาได้สัก 3-4 ปีละ3-4 วันที่ผ่านมาบอยนี่ใช่รปภ.บอยปะ อ๋อมาเดี๋ยวเรามาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับสนามเด็กหลอนครับสวัสดีครับบอย
สวัสดีครับพี่เก่ง
ฟังอยู่ที่เดิม
ใช่ครับ
อากาศหนาวไหม
คือสุดยอดที่มือแข็งเลยอ่ะคือต้องเอาน้ำร้อนใส่ขวดแล้วมาประคบอ่ะไม่งั้นมันขยับไม่ค่อยได้
อ่าฮะ หาถุงมือมาใส่นะ
ครับ
จะได้ช่วยได้นะครับมากันว่าอย่างนี้ดีกว่าบอยฮะขาประจำเลยหมู่บ้านเดิมเลย
ใช่ครับ
จุดเดิมเลยปะ
คือมันเป็นสวนเด็กเล่นที่เดิม
อ๋อ อ๋อฮะ
คือพอดีว่าเมื่อวันเสาร์กับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าวันเสาร์เนี่ยเป็นวันโกนแล้ววันอาทิตย์จะเป็นวันพระ
ครับ อือฮึ
แล้วเผอิญว่า เมื่อวันเสาร์เนี่ยผมก็ปกติเหมือนเดิมคือในกลุ่มไลน์ของเพจบ้านผีสิงอ่ะผมก็ทำการคอสด แล้วก็พูดคุยกับสมาชิกแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องสยองสยองกันแล้วทีนี้เนี่ยพอดีว่ามีน้องๆในกลุ่มเนี่ย
อืม
เขาทักขึ้นมาบอกพี่วันนี้วันโกนนะไม่เดินเข้าข้างในเหรอผมก็ไม่รู้ไงพี่อ้าว
อืม
ก็เลยบอกเขาไปอ้าววันนี้วันโกนเหรอเขาก็บอกว่าใช่วันนี้วันโกน
ครับ
ก็เลยนัดแนะกันว่าเดี๋ยว 4 ทุ่มเนี่ยผมจะเข้าไปเพราะว่าจะเป็นการที่ว่าไม่รบกวนลูกบ้านแล้วก็จะไม่มีลูกบ้านคือลูกบ้านเขาจะนอนแล้วช่วงเนี้ย
อืม อืม
อากาศมันเย็นไงพี่
ครับ
มันก็ค่อนข้างหนาว
อืม
ผมก็เลยนัดแนะกันว่าเป็นเวลา 4 ทุ่มเวลาดีเลทหน่อยก็
อืม อืม
4 ทุ่มครึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ในระหว่างที่คุยคอสดอยู่เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า สมาชิกในกลุ่มเพจบ้านผีสิงเนี่ยที่เขาดูผมอยู่นะ
อืม
ปรากฏว่าเขาเห็นมือมาเกาะที่ไหล่
อืมจริงเหรอ
จริงครับ
เห็นมือมาก่อนที่ไหนมีใครแคปไปได้ปะ
แคปไว้ไหมเดี๋ยวผมต้องถามน้องๆใน น้องๆกับพี่ๆในกลุ่มว่ามีใครได้แคปไว้มั่งไหม
อืมอืม เออ นะฮะเพราะว่าถ้าโอ้โหถ้าบอกว่าเห็นกันขนาดต้องมีคนแคปไว้ได้บ้างแหละ แล้วไงต่อฮะอ่ะงั้นเรามาว่าแล้วไงต่อครับบอย
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยพอ เขาน่าจะมีแคปไว้ได้มันมีรูปเก่าๆอยู่อ่ะพี่ถ้าผมยังไม่ลบนะเดี๋ยวผมเข้ามาดูให้
อืม ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเราว่านะงั้นแล้วยังไงต่อครับ
แล้วทีนี้เนี่ยพอเขาบอกว่ามือแต่ตัวผมเองอ่ะไม่เห็นนะ
อืม อ่าฮะ
คือคนที่ดูผมอยู่อ่ะเขาเห็นเขาบอกว่ามือ
อืม
ซึ่งปกติเขาเหมือนเขาแบบเขามาเป็นปกติของเขาแล้วมือเนี่ยคือลักษณะที่มามือเนี่ยไม่เหมือนมือมนุษย์ทั่วไป
อืม ยังไง
บางครั้งเนี่ยมาแบบเล็กๆเหมือนนิ้วมือผู้หญิง
อืม อ่าฮะ
บางครั้งมาทีก็แบบมาแบบใหญ่ๆเหมือนนิ้วมือคนสมัยโบราณอ่ะพี่
หรอ
ใหญ่ๆดำๆค้ำๆบางทีก็มาแบบซีดๆก็มี
อืม
บางทีก็จะเขาจะมาเกาะอยู่ตรงช่วงประตูป้อม ตรงที่เป็นเสาอะนะเพราะว่าป้อมผมมันเล็ก
ครับ
เขาก็จะมาเกาะที่เสา
อือฮึ
บางทีเขาเกาะที่เสาบางทีเขาก็มาที่ไหล่
อืม
ก็ น้องเขาเนี่ยเขาคิดว่า buddy ผมหรือเปล่ามาเกาะมาอะไรผมก็ให้ดูว่า
อืม
buddy ผมอะที่นั่งอยู่กับผมเด็กอีกคนเขาก็นั่งเล่นเกมเล่นอะไรของเขาเขาก็ไม่ได้สนใจ
อืม
ผมก็พลิกซ้ายพลิกขวาตามที่เขาบอกก็ปรากฏว่าพี่
อืม
น่าจะของจริงแล้วล่ะคือเขามาอย่างเงี้ยถ้าเป็นช่วงวันโกนกับวันพระเนี่ยเขาจะมาอย่างเงี้ยบ่อย
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยก็จะเป็นเสียงเหมือนคนกระซิบเหมือนคนมาจับบางทีถ้าเขามานะผมจะรู้สึกหนักไหล
อืม
ก็จะรู้เลยว่านั่นแหละเขามาแล้วแล้วทีนี้เนี่ยพอถึงเวลาเลิกงามยามดีคือ
อืม
4 ทุ่มผมก็เดินเข้าไปที่สวน <coughs> พอเดินเข้าไปที่สวนเนี่ยอย่างแรกที่ผมทำเลยคือยกมือไหว้แล้วก็ขอเปิดที่เปิดทางกับ เจ้าแม่สบายเขียวหรือเจ้าแม่จอมปลวกที่อยู่ในหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลบอกขอเปิดทางให้วิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ณที่หมู่บ้านนี้หรือฝั่งบ้านของร่างทรง
ครับ อืม
ซึ่งผมอธิบายก่อนนะว่าถ้าหลังกำแพงหมู่บ้านของร่างทรงไปเนี่ยไอ้หลังกำแพงหมู่บ้านผมไปเนี่ยมันเป็นที่ดินเก่าของร่างทรง
อ
สมัยืเมื่อ
ม
70-80 ปีที่แล้วที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะมีงานสมโภชมี เรียกอะไรนะ งานบวงสรวงไหว้เทพเทวดาฟ้าดินแล้วก็ไหว้วิญญาณสัมภเวสี
อืม ครับ
หลังจากที่เขาเสียชีวิตเนี่ยลูกหลานไม่มีใครรับช่วงต่อ
อืม
ทีนี้เนี่ยวิญญาณสัมภเวสีสิ่งที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยก็เหมือนกับขาดเสาหลักเขาก็ไม่รู้จะไปไหนก็เพราะว่าเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วเพราะไม่มีใครเรียกไม่มีใครเชิญเขาก็อยู่ที่นี่แล้วหมู่บ้านผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป็นหมู่บ้านเดียวที่ไม่มีศาลพระภูมิ
ครับ อืมฮึ อืม อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเขาจะเข้านอกออกในได้ตามสบายของเขาเลย
ครับ
ในระหว่างที่ผมทำพิธีบอกกล่าวเล่าสิบกับเจ้าแม่สบายเขียวอยู่เนี่ยก็ปรากฏว่า พี่ชิงช้าที่เอาไว้เล่นอ่ะที่เคยออกเป็นข่าวที่มันแกว่งเองอ่ะ ในหมู่บ้านผมเนี่ยก็มีอย่างนั้นเหมือนกันนะ
อืมฮึ
แต่ตรงเนี้ยมันมีชิงช้าอยู่2ตัว
ครับ
ซึ่ง คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่ามันจะแกว่งเองโดยที่จะไม่มีคนเล่น
ลมพัดหรือเปล่า
คือพี่
ตั้งข้อสงสัย
ลมต้องลมแรงขนาดไหนถึงจะแกว่งมันได้
การแกว่งของมันที่บอยว่าเนี่ยครับลักษณะคือไงมันแกว่งเหมือนกับมีคนเล่นเหมือนกับ
ใช่พี่แล้วแกว่งอ่ะ
แกว่งเร็ว แกว่งเร็วหรือว่ามันก็แค่แกว่งช้าๆไปมาธรรมดา
คือถ้าลม ไม่ช้าเหมือนคนถีบเท้าอ่ะพี่
อืมขึ้นไปสูงๆงี้เลยเหรอ
ถีบเท้าเล่นอ่ะ ใช่
อ๋อ
คือมันแกว่งตอนแรกผมได้ยินโซ่มันดังเอียดพอเอียดปุ๊บมันก็แกว่ง
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยจากแกว่งปกติตรงๆบางทีเนี่ยก็จะเหมือนแกว่งเบี้ยวไปเบี้ยวมาเหมือนคนแบบบิดตัวเล่นไปเล่นมา
อืม
อันนั้นไม่เท่าไหร่
ครับ
พอหลังจากดูตรงนั้นเสร็จปุ๊บทีนี้ในสวนเด็กเล่นมันจะมีม้านั่งยาวๆอันหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งข้างล่างมันเนี่ยจะเป็นสปริง3อันซึ่งเป็นสปริงเหล็ก
อ่าฮะ
แล้วม้านั่งเนี่ยคือจะไว้ให้เด็กนั่งโยกโยกเยกโยกเยกโยกเยกมันก็จะเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
อืม ครับ
คือมันต้องใช้แรงลมขนาดไหนฮะคือถึงจะขยับไอ้ตรงนี้ได้เพราะตัวนั่งกับตัวฐานสปริงมันก็เป็นเหล็กอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ก็ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็โยกดังเอ็นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อย่างเงี้ย
อืม
ผมก็หันไปดู คือชิงช้ายังไม่หยุดนะไอ้ข้างหลังผมก็เล่นผมก็เลยหันไปดูข้างหลัง
อืมฮึ ครับ
ก็ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยเล่น
อืมฮึ
เอง โดยที่ไม่มีใครขึ้นไปโยกแล้วทีนี้สมาชิกก็ถามว่าผมมาอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกว่าผมเข้ามาคนเดียวน้องอีกคนต้องอยู่ข้างหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรอบแล้วเนี่ยไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนผม พอเสร็จปุ๊บผมก็เลยย้ายจากตรงนี้ไปนั่งอยู่ในศาลาปูน
อืม
ซึ่งเป็นที่ที่อยู่ของเจ้าแม่สบายเขียวคือเลยไปนิดเดียวเอง
อืมฮึ
ก็ปรากฏว่าระหว่างที่ผมคอสดเนี่ยผมก็ถ่ายบรรยากาศโดยใช้กล้องหลังถ่าย ก็ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเห็นคนแอบอยู่ข้างเสา
อือฮึ เห็นคนแอบยังไงฮะ
ซึ่ง ประมาณว่าเหมือนแอบมองอะพี่
อืมฮึ
คือเห็นแค่เป็น โผล่มาเห็นแค่ตรงจมูกตา
อืมอืม
หน้าผากแล้วก็ผม ซึ่งผมดูในกล้องเนี่ยก็ปรากฏว่า คือถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ย มันก็จะดูมีเลือดมีเนื้อมีหนังหน่อยใช่ไหมพี่แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยคือตาเขาดำโบเข้าไป
เห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันค่อนข้างชัดเจนอะพี่แล้วก็เป็นลักษณะคือซีดๆแล้วมีผมเนี่ยสีดำเห็นอย่างได้ชัดเลย
อ๋อฮะ อืมฮึ
ฉะนั้นไม่เท่าไหร่พอหลังจาก ตรงนั้นเสร็จปุ๊บผมก็มาถ่ายตรงซอกต้นไม้ก็ปรากฏว่าก็เจอคือเหมือนกับแบบว่าเขาอยู่จากตรงเนี้ยแล้วเขาก็ คือพอผมหันกล้องไปอีกที่หนึ่งก็ปรากฏว่าก็เจอเหมือนกัน
อืมฮึ
ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าชักจะไม่ดีแล้วผมก็เลยเดินถอยออกมาพอผมเดินถอยออกมาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่เขาก็เข้ามาดูก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าพี่ถามจริงๆว่าอยู่กับใครผมก็บอกว่าผมยืนยันว่าผมอยู่คนเดียวณตอนนั้น
อืม อืม
ไม่มีใครอยู่ พอหลังจากเสร็จวันเสาร์ ผมถ่ายคอเสร็จก็ประมาณเกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงเนี่ยช่วงสักประมาณ 5 ทุ่มผมก็เดินกลับออกมาที่ป้อม <coughs> โทษทีพี่
ครับ
ผมก็เลยกลับมานั่งที่ป้อมคือรีบเดินออกมาพอเดินออกมาปุ๊บก็เลยนัดแนะว่าเดี๋ยวเช้าวันเดี๋ยวกลางคืนวันอาทิตย์ผมเข้าเวร
อืม อืมฮึ
คือเป็นคืนวันพระ ผมก็บอกว่าวันพระวันดีวันของแรงผมจะเอาธูป กับเครื่องเส้นไหว้มาไหว้เจ้าแม่สบายเขียวเพื่อขอให้ได้เจอกันแบบจะๆไปเลย
อ๋อ ครับ
ทีนี้พอถึงวันอาทิตย์เนี่ย วันพระ ผมก็เลยทำตามสัญญา
อืม
ช่วงเวลาเลิกงามยามดีคือ 4 ทุ่มเหมือนเดิม
อืม
เอาธูปไป5 ดอกก็มีน้ำขวดนมกล่องพวงมาลัยอัน
อืม
ไปไหว้เจ้าแม่สบายเขียวขอเปิดทางเปิดที่เปิดทางให้วิญญาณสัมภเวสีได้มา
อืม อืม ครับ
ได้เห็นคือคนก็อยากรู้อยากเห็นอยากได้ยิน
อืม
ผมก็เลยบอกขอแบบจัดชุดใหญ่เลยนะเจ้าแม่ขอเจ้าที่เจ้าทาง
อ่าฮะ
พอเสร็จปุ๊บพี่ พอไหว้เสร็จนะ เชื่อไหมว่ามีเสียงผู้หญิง
อืม
ร้องไห้
หรอ
เสียงเหมือนที่พี่เก่งได้ยินวันนั้นอะที่
จำไม่ได้นะครับวันนั้นว่าได้ยินว่ายังไงวันนั้นได้ยินแค่ลักษณะเหมือน ผู้หญิงเฉยๆเอง
ใช่
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวนะพี่ รู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับบอยเอาเรื่องของเราให้จบก่อน
คื อพอหลังจากตรงนั้นปุ๊บก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แล้วไม่ใช่ว่ามาครั้งเดียวนะพี่
อืม อือฮึ ครับ
มาติดติดกันหลายครั้ง
อืมฮึ
ซึ่งผมเนี่ยอยู่คนเดียวเป็นผู้ชาย
อืม
แล้วถ้าจะเป็นที่อื่นเนี่ยก็ถามกันก็บอกว่าไม่มีใครร้องไห้นะแล้วเสียงเนี่ยเป็นเสียงเหมือน
อ่าฮะ
ไม่ใช่คนเสียงเขาเย็นเยือกมากเสียงเขาแบบ น่ากลัว
อ๋อแล้วเสียงที่ว่ามันมาจากทางไหนของสมมุติเราอยู่ในป้อมเนี่ยมันมาจากทางไหนฮะ
ไม่ใช่ในป้อมผมอยู่ในสวน
อ่าในสวนละอ่ะซึ่งสวนนี่ก็
มันไม่มีทางที่จะมาพี่เพราะว่าลูกบ้านเขานอนหมดแล้ว
อืม
ถ้าเป็นเสียงที่มาจากบ้านหลังไหนเนี่ยผมจะเดินตามได้ถูก
อ๋อฮะ
ถ้ามันมาจากข้างนอกผมก็จะบอกว่ามันมาจากข้างนอกแต่นี่เสียงมันอยู่ในบริเวณที่ผมยืนคือสวน
อืม อืม ครับ
ผมก็พยายามหาต้นที่มาของเสียงก็ปรากฏว่าไม่เจอ
อืม
ผมก็เลยเข้าไปนั่งในศาลาปูนเพื่อที่จะถ่ายโดยใช้กล้องหลังก็ปรากฏว่า
อืม
สิ่งที่เจอเลยนะน้องคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ในกลุ่มเพจบ้านผีสิงเนี่ยแกเพิ่งเข้ามาดู
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาอยากเห็นแต่เขาก็กลัวผมก็บอกว่าถ้าอยากเห็นเห็นอะไรบอกด้วยนะ
อืม
มันจะมีต้นที่เป็นต้นคล้ายๆต้นหมากที่เขาปลูกประดับตามสวนนะพี่ต้นเล็กๆแล้วมันจะอยู่กันสองต้นใช่ไหมพี่แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีช่วงระหว่างเว้นกลาง
ครับ อืมฮึ
อยู่ช่วงหนึ่งผมถ่ายไปตรงนั้นพอดีแล้วมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นเขาทักบอกเฮ้ยพี่หน้าผากใครอะ
อืม
เห็นเลยอะ เขาทักอย่างนี้นะ
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกเฮ้ยพี่ใครแอบดูอะ
อืม
ผมก็ถามว่าตรงไหนในระหว่างที่ผมสาดไปเนี่ยในมือผมก็มีไฟฉายผมก็สาดไฟฉายไปด้วยเพราะมันมืด
อืม
ระหว่างที่สาดไปอะพี่ปรากฏว่ามันเจอจริงๆคือเป็นหน้าผากผู้หญิงคือโผล่มาเนี่ยเหมือนเดิมเลยพี่คือลักษณะเห็นแค่ตรงช่วงจมูกขึ้นมา
ลักษณะการเดี๋ยวนะที่เขาบอกเห็นเป็นหน้าผากเดี๋ยวก่อนนะการเห็นหน้าผากคือมันจะต้องแบบว่าเห็นเป็นรูปร่างหน้าคนก่อนถูกปะ
มีผม ใช่
เขาเห็นเป็นลักษณะแบบนั้นเลยคือเห็นเป็นหน้าคนเป็นจมูกเป็นหน้าผากเป็นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเห็นเป็นผมเลย
แล้วก็เห็นเป็นสียังไงอ่ะ
อะไรนะฮะ
เขาเห็นยังไงคือแล้วพี่กำลังพยายามจินตนาการตามอยู่นะบอย
คือ คือ คือมันเป็นต้นหมากสองต้นใช่ไหมพี่คล้ายๆต้นหมากต้นเล็กๆสองต้น
อืมอืม อืม
แล้วทีนี้ มันระหว่างที่มันขึ้นกันสองต้นเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วพี่ลองนึกดูนะ หลังจากต้นสองต้นนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ให้คนยืนหลบได้เลยนะคือมันเป็นที่โล่งๆถ้ามีคนยืนผมต้องเห็
อืม อืม
นตัวต้องเห็นอะไร
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เจออยู่ระหว่างกลางของสองต้นเนี่ยคือเป็นแค่เลยจมูกขึ้นมา
อืม
แล้วเขาไม่ได้แอบมองธรรมดานะพี่
อ่าฮะ
คือสิ่งผมมองด้วยตาเปล่าถ้าผมไม่ได้มองผ่านกล้องโทรศัพท์นะผมมองด้วยตาเปล่าผมไม่เห็น
อืม
แต่ผมมองผ่านกล้องมาเนี่ยคือเห็น
เหรอ
แล้วอุ้ยขนลุก คือประมาณว่าพอมองไปปุ๊บนะพี่ เขาไม่ได้ว่าแค่มองมาทางผมนะ
อืม
น้องคนที่เข้ามาใหม่เป็นสมาชิกใหม่ในกลุ่มเพจ
อ่าได้รู้แล้วฮะ
เขาเห็นเนี่ยเขาร้องเขาเอาผ้าห่มปิดหน้าเลยนะ
ครับ อืม
ผมถามว่าเห็นไหมเขาบอกเห็น ผมก็ถามเขาว่าเห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นไหมเขาบอกว่าเห็น
อืม อ่าฮะ อ๋อ
คือ เป็นผู้หญิงมีผม เห็นหน้าผากเห็นลูกตาดำโบเข้าไปเห็นจมูก
อืม โหเห็นชัดอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วเขาไม่ได้มองธรรมดาที่คือเขามองแล้วเขาก็โยกหัวไปโยกหัวมาคือเหมือนส่ายหัวคือเหมือนจะหลบหน้าแล้วก็โผล่ขึ้นมาหลบหน้าแล้วก็โผล่เป็นอย่างเงี้ย
งั้นพี่มีคำถามเลยงั้นพี่ขอถามตอนนั้นที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ในกลุ่มของเรานะฮะมีคนดูอยู่กี่คนครับ
ครับ 7 คนน่าจะ6-7 คน
หกเจ็ดคน อ่าฮะ แล้วคือยังไงครับมันเขาเห็นเป็นลักษณะคือเห็นเป็นหน้าเห็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอแต่พอเราออกมามองที่ตาเปล่าเราไม่เห็น
ใช่ ไม่เห็น
อืม
แต่ถ้ามองผ่านตรงเนี้ยคือผมเห็น
อ่าฮะ
แล้วเห็นเนี่ยคือ6-7 คนที่เห็นพร้อมกัน
อืม
เห็นเหมือนกันหมด
อืม
เห็นเหมือนกันหมดเลย
ครับ อ่าฮะ
พอเห็นจากตรงนั้นปุ๊บผมก็รู้แล้วแหละคือว่ามาแล้วล่ะใช่
อืม อืม
ผมก็เลยถอยหลังออกมา
อืม
ถอยด้วยความที่ว่ากลัวไง
อืมฮึ
ผมก็ถอยแต่ผมรู้ว่าเขาเนี่ยไม่มาทำอะไรผมแต่รู้ว่าเขาคือเขาอยากจะมา
อืม
ให้เห็นเหมือนตอนที่ผมขอไว้คืออยากจะให้เหมือนกับแบบว่าคืออยากเห็นเขาก็มาให้เห็นแล้วไงคือประมาณเนี้ย
อืมฮึ อืม อืม
ก็ประมาณว่าเห็นพอเห็นจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็เลยแพนกล้องไปที่อื่น
อืมฮึ
พอแพนกล้องไปที่อื่นก็ปรากฏว่าไปเจอข้างเสาตรงศาลาที่นี้เนี่ยเห็นมาครึ่งตัวเลย
อืม
คือเห็นเป็นเสื้อ คล้ายๆคนเป็นเสื้อสีเขียวหรือเป็นสบายอะไรสักอย่างเนี่ยสีเขียวแล้วเห็นเป็นรูปร่างหน้าตา
ครับ อืม
ชัดมาก
อืมฮึ
ที่เห็นในกล้องนะพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็เดินถอยระหว่างที่ผมเดินถอยห่างมาจากศาลาก็ปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งมันดังแทรกเข้ามาทุกคนก็ถามหมดว่ามีใครได้ยินเสียงกระพวนเด็กไหม ที่บ้านใครเลี้ยงเด็กก็ปรากฏว่าทุกคนตอบมาว่าไม่มีใครได้เลี้ยงเด็กที่ใส่กระพวน
อืม อ่าฮะ
แล้วเขาก็ถามมาทางผมว่าทางผมมันมีเด็กไหมผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยอยู่คนเดียว
อืม
ผมจะเอาเด็กที่ไหนมาอยู่
ครับ
แล้วถ้าเป็นกระพวนเนี่ยถ้าดังออกมาจากบ้านลูกบ้านจนถึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แล้วเสียงเนี่ยมันดังชัดเหมือนกระพวนที่เขาใส่ก็เลยทำให้นึกถึงกระพวนกุมารทองที่ใส่ข้อเท้า
อืม อ่าฮะ อืม
ข้อมือ แล้วมันดังอยู่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งผมก็พยายามมองหาที่มาก็ปรากฏว่าไม่เจอ
อืม
พอไม่เจอทีนี้ก็เสียงก็เริ่มมาหนักขึ้นหนักขึ้นก็เป็นเสียงผู้หญิงร้อง
อืม
หัวเราะร้องสลับกันอยู่เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวจริงเหรอบอย
ใช่ครับ
เฮ้ย
เสียง อะไรพี่
จริงเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คือมาอย่างเงี้ยแล้วประมาณว่า พอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
ผมตัดสินใจเดินเข้าไปอีกรอบ
อืม
จะไปดูว่าเขายังอยู่ไหม
อืม
คือกลัวไหมตัวผมเนี่ยกลัวนะแต่ด้วยความที่ว่า
ครับ
ผมเนี่ยอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าตรงเนี้ยเขามีอยู่จริง
อืม อืม
เราไม่ได้คิดไปเองก็เลยเดินเข้าไป
อืม
ก็ปรากฏว่าพอถ่ายไปปุ๊บที่ สิ่งที่เจอเลยนะ
อืม
เขาโผล่หน้ามาแวบนึง
อืม
เหมือนก็จะยิ้มให้ทีนี้โผล่มาเต็มหน้านะ
โผล่มาจากตรงไหน
เหมือนเดิมที่ต้นหมากเหมือนเดิม
อ๋อเหรอฮะ
โผล่มาปุ๊บเหมือนจะยิ้มให้อ่ะ
อืม
แล้วเขาก็แวบ ไป
อืม
ผมเจอแค่นั้นแหละผมก็เลยเดินถอยออกมา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้กว่านี้ หนักแน่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจอหนัก
ครับ
ก็มายืนอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่ง
อืม
เอาอีกรอบหนึ่งว่าขอไปนั่งที่เดิมไปนั่ง
อืม
ปรากฏว่าถ่ายเลยจากต้นหมากนั้นไปก็ปรากฏว่าไปเจอเป็นผู้หญิงใส่ชุดสบายเขียวเห็นผมสีดำยาวถึงพื้นเลยนะ
อืม
ใช่พี่ยืนอยู่ถัดจากที่ผมนั่งไปไม่ไกล
ครับ
จนกระทั่งมีกลุ่มน้องๆในที่คอสดอยู่เขาบอกพี่เดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคืออยากจะรู้ไงว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรคือกล้องมันหลอกตาหรือเปล่าหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างไปวางไว้หรือเปล่า
อืม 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 ครับ
ผมก็เลยเดินเข้าไปให้ดูเลยว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่เก็บของของแม่บ้านก็ปรากฏว่าเฮ้ยพี่มันไม่ใช่ละ
อืม อืม
เพราะไอ้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ของที่วางอยู่ตรงนั้น
อืม
เพราะที่เห็นเนี่ยคือเป็นชุดสีเขียวเลยทั้งชุด
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะคือเป็นผู้หญิงผมยาว
อืม
พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บก็นึกในใจโอ้เจ้าแม่เขามาให้เห็นแล้วแหละคือแบบมาแบบเต็มตัวแล้วแหละ
อืม อ๋อ
พอเห็นสักพักอย่างนั้นนะพี่ <coughs> ผมก็เลยเดินออกจากศาลาเพื่อที่จะกลับมาที่ป้อม
อืม
ก็ปรากฏระหว่างที่เดินออกมาก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมคือเสียงผู้หญิงร้องไห้หัวเราะร้องไห้แล้วก็เป็นเสียงกระพวนของเด็ก
อืม อืม
เหมือนตามไล่หลังออกมา
โอ้โห
พอเดินออกมาจากตรงนั้นเนี่ย ได้สักพัก ผมก็มานั่งที่ป้อม
อืม
ก็ปรากฏว่า คือแบบทำใจอ่ะคือแบบมัน ไม่ใช่ขนลุกเพราะอากาศหนาวนะแต่ไอ้ที่ขนลุกเนี่ยมันเหมือนมีใครเดินตามติดหลังผมมา
แล้วรู้สึกอยู่นานไหมบอย
ผม อะไรฮะ
รู้สึกอยู่นานไหม
โอ้ทั้งคืน
ทั้งคืนเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมบอกก่อนนะว่าหมู่บ้านผมเนี่ยเยื้องป้อมผมเนี่ยเยื้องหน้าหมู่บ้านเป็นต้นโพนะ
อืม อืมนี่ข้อมูลใหม่เลยเนี่ยพี่เพิ่งรู้เลยเนี่ย
เยื้องหน้าหมู่บ้านเป็นต้นโพเลยหน้าหมู่บ้านผมไปหน่อยก็เป็นวัดอยู่ตรงหัวโค้ง
อืม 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 แล้วยังไงต่อครับแล้วอย่างนี้คือมันก็คืออย่างนี้บอยคือเราคุยกันมา
ที่
หลายครั้งต่อหลายครั้งละเกี่ยวกับสิ่งที่เจอก็คือบอยอยู่หมู่บ้านนี้ตลอดทุกครั้งถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เออแล้วบอยก็เจออยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย เคยเอาเรื่องนี้ไปให้ลูกบ้านหรือว่า คนในหมู่บ้านฟังบ้างไหมฮะ
พี่ครับ คือเรื่องเริ่มเรื่องเลยเนี่ยกรรมการเจอก่อน
อืม
แล้วก็ลูกบ้านหลายท่านก็เจอ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะผม
เหรอฮะ
ตอนแรกผมคิดว่าผมเจอคนเดียว
อืม
ทีแรกเลยคือแม่บ้านมาเล่าให้ฟังผมก็ยังไม่เชื่อ
ครับ อืม
ต่อมากรรมการซึ่งเป็นผู้ใหญ่อาวุโสกว่า
อืม
มาเล่าให้ฟัง
อืม
อันนี้ผมเริ่มเชื่อ
อืม
กลางวันแสกๆบ่าย 4 โมงเย็นศาลาไม้ยึดเสาด้วย
อืม
ฐานยึดด้วยปูน
ครับ
สั่นทั้งศาลาตอน 4 โมงเย็น
เออ
ศาลาไม้นะพี่
อืม
โยกเองทั้งศาลา
อืม
แล้ว กรรมการท่านเนี้ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่เจอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาปั่นจักรยานไปเก็บของค่าส่วน
ครับ
พอเขาเจอปุ๊บเขาปั่นจักรยานไปตามกรรมการอีกท่านหนึ่ง
อืม
ให้มาช่วยดูว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ได้ตาฝาดก็ไปตามก็ปรากฏว่าออกมาสองท่าน
อืม อืม โอ้โห
ก็เจอเหมือนกันคือสั่นตึกตึกสั่นโยกไปโยกมาเหมือนมีคนไปจับโยกอ่ะ
เหรอ
ใช่
คืออย่างนี้ครูฟังนี้ฮะก็คือถ้าฟังแบบคุณบอยจะโทรมาเล่ากับเราบ่อยมากเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเนี้ย แล้วก็ตรงจุดบริเวณเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตรงสนามเด็กเล่นก็ดีซึ่งครั้งหนึ่งเคยเล่ากับพี่ขวัญไว้แล้วก็เหมือนกับว่า บอย
ครับ
อ๋อนึกว่าสายหลุดครั้งหนึ่งเคยเล่ากับขวัญไว้กับเหตุการณ์ที่ไอ้ชิงช้าเนี่ยมันไกวเองถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะครั้งหนึ่งเคยมา ล่าสุดที่คุยกับพี่ก็คือเห็นเหมือนกับมีเงา ของผู้หญิงติดเข้ามาในกล้องวงจรปิด
ใช่ไม่ใช่
นี่ครั้งนี้ล่าสุดก็คือระหว่างที่อยู่กันในกลุ่มของบอยนี่แหละซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ชอบเรื่องผีๆเหมือนกันเนี่ยก็จะมีกลุ่มไลน์มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับทุกครั้งก็จะมีการใครไปบ้านผีไหนก็จะมีการวิดีโอคอลมาให้ดูกันแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เจอเรื่องแปลก
ใช่ครับ
ตอนที่เห็นเป็นลักษณะอย่างนี้บอยพี่ถามงี้ฮะเห็นลักษณะเหมือนกับเป็นใบหน้าคนที่โผล่มาอยู่ตรงต้นหมากคู่นั่นแหละ มีคนแคปไว้ไหมฮะพี่อยากเห็นจังเลยอ่ะ
ครับ เดี๋ยวอันเนี้ยผมต้องไปถามว่ามีใครได้แคปเก็บไว้ในเครื่องบ้างไหมผมจะขอ
อืม อือฮึ เพราะอยากรู้คือบอยบอกว่ามันชัดมากแล้วก็รวมไปถึงมือ ที่บอยบอกว่ามีคนเห็นว่ามาเกาะที่ไหล่บอยอ่ะ
ครับ
ซึ่งบอยบอกว่าคนเห็นกันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่พี่
โอ้มันก็แปลกไงพี่แบบเฮ้ย มันเห็นได้กันขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไงเพราะว่าโดยส่วนตัวอย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนนะบอยคุณผู้ฟังก็คือเราเวลาเราไปเราก็จะมีการเดินสายบ้านร้างเราก็จะมีการไลฟ์สดเหมือนกันตัวเราเองก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆอย่างนี้แต่สิ่งที่บอยเจอมันดูแปลกมากอ่ะแล้วก็เลยทำให้พี่รู้สึกสนใจมากว่าเราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วว่าบอยว่าพวกพี่เนี่ยอยากไปสังเกตการณ์ที่หมู่บ้านเนี่ยที่บอย ทำงานอยู่เนี่ย พวกพี่อาจจะขอไปสักครั้งหนึ่งได้ไหม
มันไม่ได้เลยพี่มันคือเข้าใจไหมว่า <coughs> คนที่เห็นด้วยก็มีไอ้คนที่ไม่เห็นด้วยก็มี
อืม ก็ไปสังเกตการณ์เฉยๆอะไปนั่งดูเฉยๆหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเขาไม่ให้คนนอกเข้า
อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมเสียดายจังเลยอะ
เพราะว่าถ้ามีคนนอกเข้าไปนั่งเล่นในสวนเวลากลางคืนหรือแม้กระทั่งลูกบ้านเองเนี่ยเขาจะมาตามรปภให้ไปดู
อืม
แล้วเดี๋ยวเช้ามาเนี่ยเขาก็จะ
อืม
เหมือนกับแบบไปฟ้องกรรมการ
อ๋อเหรอฮะ
ทำไมรปภปล่อยให้คนนอกคนอะไรเข้ามานั่งเล่น
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพี่จะมาผมแนะนำไปที่บ้านร่างทรงไหมเพราะว่ามันมีศาลใหญ่อยู่สองศาล
อือฮึ
แล้วผมรู้จักกับเหลนเจ้าของที่
เหรอ
ใช่ ถ้าพี่จะมานะ
คือ อืม เพราะรู้สึกสนใจมากเลยเพราะว่าหลายหลายเหตุการณ์ที่บอยเล่ามาเนี่ยคือมันน่าหาคำตอบมากเลยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าจะสิ่งที่มันมาจากกล้องวงจรปิดก็ดี สิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าชิงช้าไกวก็ดีแล้วก็ยิ่งบอยเล่ามาตอนนี้คือเฮ้ย มันมีเหมือนกับ โอ้โหผีมาหยอกเลยนะบอย เฮ้ยมัน
อ๋อใช่
คือทั้งบอยก็เห็นคนที่ เล่นไลน์กันอยู่ก็เห็นอย่างเงี้ย มันน่าสนใจมันน่าสนใจไง
ใช่ครับพี่ คือพี่เก่งคือตอนนั้นนะก่อนหน้านั้นน่ะมีน้องคนหนึ่งที่คู่กับผมก็เคยเห็น
อืม อืม อืม
แล้วก็มีเด็ก ที่คู่ตอนนั้นเลยที่โดนย้ายไปเนี่ยก็เห็นน้าดีก็เห็น
อืม อ่าฮะ อ๋อ
อันนี้เขาก็เห็นแต่เขาก็ไม่กล้าพูดเพราะเขาคิดว่าผมกลัว
อืม อืม อ่าฮะมีหลายคนส่งมาบอกว่าจะแคปหน้าจอมาให้ลงเพจได้นี่หลอนเลยนะอยากเห็นมีคนอยากเห็นเยอะเลย
อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวผมต้องไปถามในกลุ่มว่ามีใครแคปแล้วก็วงไว้ให้ผมหน่อย
อืม อืม ครับ อืม
เดี๋ยวจะ แคปรูปแล้วก็ส่งไปให้พวกพี่ดู
อืมนะลองพี่ขอหน่อยแล้วกันพี่อยากเห็นเหมือนกันแล้วเชื่อว่าแฟนรายการหลายคนก็อยากเห็น ว่าเฮ้ยมันขนาดแล้วงั้นพี่ถามหน่อยดิครับก็คือที่บอยบอกว่าบ้านทรงเนี่ย
ครับพี่
มันอยู่คนละรั้วกับหมู่บ้านถูกต้องไหมครับ
ถูกครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือที่มันติดกันแค่รั้วกั้นเฉยๆ
อ๋อฮะ แล้วทุกวันนี้คือเขามีตัวบ้านอยู่ไหมหรือว่าเหลือเป็นแค่เป็นศาลเป็นอะไรละเป็นพื้น
เป็นศาลขนาดใหญ่สองหลังแล้วมีใบเสมาอายุเกือบ100 ปีอีกหนึ่งอัน
หรอ อ๋อ แล้วคนเจอบ่อยกันไหมฮะตรงนั้น
คือลูกบ้านเนี่ย โดนกุมารมาเข้าฝันให้ไปขอทำบันไดทางขึ้นศาลให้หน่อย
อืม อืม
แล้วลูกบ้านเช้ามาเขาก็ไปติดต่อเจ้าของที่แล้วก็ไปทำบันไดให้แล้วก็เล่าให้เหลนเขาฟัง
อืม อืม
ผมเนี่ยยังไปเล่าให้เหลนเขาฟังเลยว่าเนี่ยผมเจออย่างนี้อย่างนี้นะในหมู่บ้านผมเจออย่างนี้
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่มีคนเอาของเล่นไม่มีคนเอาอะไรไปถวาย
อืม อ่าฮะ
เขาก็เลยข้ามมาเล่นที่หมู่บ้าน
อืม
แล้วตอนนี้คือน้ำมันลดแล้วผมจะหาจังหวะกับโอกาสเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปถ่ายรูปที่แต่ต้องเข้าไปกลางวันแต่ถ้าจะเข้ากลางคืนเนี่ยต้องติดต่อเจ้าของที่ก่อนเพราะเขามีหมาบางแก้วอยู่
นะฮะ อืม อ๋อโอเคโอเคงั้นพี่ฝากหน่อยแล้วกันแต่พี่สนใจ ในหมู่บ้านที่บอยว่ามากกว่าเยอะเลย นะครับได้นี่คือประมาณนึงนะบอยเนาะ
ครับพี่
ไงพี่ฝากเรื่องรูปด้วยแล้วกันนะที่ว่าเผื่อ
ได้ครับเรื่องรูปเดี๋ยวผมจะรีบส่งให้พี่เลยทาง
ทางไลน์ at the shock อะครับนะ
ได้ครับ
ได้นะพี่ฝากหน่อยแล้วกันเนาะพี่อยากเห็นว่า
ได้ครับพี่เก่ง
มันเป็นยังไงเพราะว่าโอ้ยฟังจากที่บอยว่ามาเนี่ยมัน อยากเห็นเลยอ่ะผมถ้าเป็นพี่นะเหมือนกับอารมณ์ง่ายๆเวลาเราวิดีโอคอลคุยกันสมมติพี่ก็จะมีกลุ่มไลน์ของพี่อยู่อะไรเงี้ยเวลาเราวิดีโอคอลกันหลายๆหลายๆหลายๆคนอย่างเงี้ยคู่ฟังนะฮะมันก็จะมีจอขึ้นมาเต็ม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 หมดเลย
ใช่
นะก็จะมีการแคปแกล้งกันบ้างบางคนนั้นทำอะไรอยู่คนนี้แกล้งอะไรอยู่เงี้ยถ้าเกิดว่ามีใครณวันนั้นที่อยู่
ใช่ใช่พี่ใช่
ในกลุ่มวันนั้นที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยแคปไว้เนี่ย ไงรบกวนส่งมาให้พี่ดูหน่อยเนาะพี่จะให้แฟนรายการ The Shock ได้ดูกัน
ได้ครับพี่ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อคนในแอปว่ามีใครแคปอะไรไว้บ้างไหมส่งมาให้ผมหน่อยเพราะว่าเครื่องผมเนี่ยคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะทำการล้างเครื่องทีนึง
ได้เลยครับ อือฮึ ได้ครับ อืม อ่าฮะ ได้
แล้วเดี๋ยวถ้าเขาส่งมาให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ดูทาง inbox
อือฮึได้เลยครับบอยไงพี่ฝากด้วยนะ
ได้ครับพี่
ได้เลยขอบคุณมากนะครับ
ผมเดี๋ยวนะพี่ไม่แน่ใจว่าทาง inbox มันยังพอมีอยู่ไหม
inbox ไหนฮะ
inbox เพจพี่อ่ะ
มีอยู่ครับมีฮะมีทุกอันอยู่แล้วครับ
โอเคโอเคครับ
ได้เลยส่งมาได้เลยนะ
ได้ครับแขนหายดียังครับพี่
ได้ครับ หายดีแล้วครับผม
ครับสวัสดีครับพี่เก่ง
ได้เลยครับคุณบอยขอบคุณมากนะไงพี่ฝากด้วยนะ
ครับ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมรีบส่งให้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่